ผู้จักพอจะเป็นผู้ที่มีความสบายใจส่วนผู้ที่ไม่รู้จักพอจะเป็นผู้เร่าร้อนสแสวงหาโดยไม่หยุดยัง้งความไม่รู้จักพอมีอยู่ได้แม้ในผู้เป็นใหญ่เป็นโตมั่งมีมหาศาลและความรู้จักพอก็มีได้แม้ในผู้ยากจนต่ำต้อยทั้งนี้ก็เพราะความพอนี่เป็นเรื่องของใจที่ไม่เกี่ยวกับฐานะภายนอก คนรวยที่ไม่รู้จักพอก็เป็นคนจนอยู่ตลอดเวลาส่วนคนจนที่รู้จักพอก็จะเป็นคนมั่งมีอยู่ตลอดเวลาการยกฐานะจากยากจนให้มั่งมีนั้นทำได้ไม่ง่ายบางคนตลอดชาตินี้ทำไม่สำเร็จแต่การยกระดับใจให้มั่งมีนั้นทำได้ทุกคนธรรมะเท่านั้นที่จะช่วยท่านได้